ประเด็นอันนี้ครับมันเป็นจุดที่ทั่วโลกให้ความสนใจมากนะเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วครับ คนทางซ้ายครับชื่อว่าลีอาโทมัสครับเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียครับเธอสร้างประวัติศาสตร์นะเป็นนักกีฬาข้ามเพศคนแรกที่คว้าชัยชนะในการแข่งขันกีฬาระดับมหาวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกาหรือว่า NCAA ครับ Division 1 เลย ด้วยการคว้าเหรียญทองครับการแข่งขันว่ายน้ำฟรีสไตล์ 500 เมตรหญิง ตัวคนที่เธอเอาชนะคือคนทางขวาเนี่ยนะฮะไปจับกลุ่มกันอยู่นี่คือทางขวาเนี่ยคือได้อันดับ2แล้วก็3นะฮะ ไปจับกลุ่มถ่ายรูปกันเองคนที่ซ้ายสุดที่อยู่ทางขวาคือเอมมาไวเอตนะฮะเป็นเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกโตเกียวเมื่อปี 2021 ด้วยนะฮะ แต่เธอเนี่ยต้องมาแพ้เข้าเป็นที่2นะครับ นะซึ่งดู เทียบความแตกต่างของขนาดรูปร่างภาพนี้เห็นได้ชัดเลยว่าโอ้โหรูปร่างนี่ต่างกันมากเลย และเธอยังไปเข้าที่5ร่วมนะในการแข่งขันฟรีสไตล์ 200 เมตรหญิงอีกนะคือเรียกว่าสร้างผลงานในการแข่งขันนี้อย่างมากข่าวดังไปทั่วโลกนะตอนแรกคนก็มองว่าเนี่ยคือปรากฏการณ์นะเป็นนักกีฬาข้ามเพศคนแรกที่ชนะการแข่งขันระดับมหาวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกาครับแต่มันก็มีปัญหาครับเรื่องความเหมาะสมเพราะว่าเมื่อระหว่างปี 2017 ถึง 2020 นะครับลีอาโทมัสเนี่ยก็เคยแข่ง การแข่งขันกีฬาระดับมหาวิทยาลัยในการว่ายน้ำมาแล้วแต่ในฐานะประเภทชายนะครับก็คือเป็นนักกีฬาชายอยู่แล้วนะแต่หลังจากนั้นเธอเข้ารับการแปลงเพศแล้วก็มาแข่งกับผู้หญิงซึ่งหลังจากเปลี่ยนจากแข่งกับผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยสถิติเธอเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับประเภทฟรีสไตล์นะครับตอนแข่งกับผู้ชายเนี่ยเธออยู่อันดับ 65 ในระดับประเทศพอมาแข่งเป็นผู้หญิงก็ขึ้นมาเป็นที่1อย่างที่เห็นในโพเดียม ส่วนแข่ง 200 เมตรเนี่ย จากเดิมนะอันดับอยู่ที่ 554 ครับ พอมาแข่งกับผู้หญิงอันดับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 5 ของประเทศเลยเรียกว่าอันดับเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการตั้งคำถามนะตั้งแต่ตลอดปีที่ผ่านมาว่าตกลงมันเหมาะสมไหมนะอย่างภาพนี้ก็คือตอนที่เธอได้อันดับที่ 5 เสมอกันนะคนทางขวาเนี่ยคือไลลี่เกน ดูจากสายตาที่เธอมองเลยมีความหมายได้หมื่นล้านคำจริงนะแต่เธอพูดออกมาไม่ได้นะครับคือเธอได้ที่ 5 เท่ากันแล้วเธอบอกคนนี้นี่เหมือนจำได้นะว่าแข่งกับผู้ชายมาก่อนหรือเปล่านะ ซึ่งตอนหลังไลลี่เกนกลายเป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะเรื่องเรียกร้องความยุติธรรมของกีฬาหญิงว่าควรหรือไม่ที่จะเอาสตรีข้ามเพศเนี่ยมาแข่งด้วยหรือเปล่า อันนี้คือเรื่องที่ดังมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนข้ามปีนะส่วนก็มีประเด็นมาอีกนะฮะเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วเดือนที่แล้วนี่เองนะครับเกิดข้อโต้แย้งนะครับเมื่อมีการแข่งขันในระดับมัธยมนะครับ มีนักกีฬาวิ่งแข่งสตรีข้ามเพศ2รายครับ คือคนนี้อาทิน่าไรอันแล้วก็อีกคนครับโลเลไลบาเลตนะครับ ผ่านการคัดตัวในการแข่งขันวิ่ง 1,600 เมตรหญิงครับ นี่เป็นการแข่งในระดับ high school ในแคลิฟอร์เนียเพื่อหาตัวแทน3คนไปแข่งในรอบสุดท้ายในระดับรัฐอีกที ซึ่งทั้งสองคนนี้ผ่านการคัดตัวโดยอาทีนาไรอันเนี่ยเข้ามาเป็นที่2นะแต่คนนี้เข้ามาเป็นที่3โลเรลไลบาเลตทั้งสองคนผ่านการคัดตัวทั้งคู่เลยครับแต่ทั้งสองคนนี้เป็นสตรีข้ามเพศ ซึ่งเขาคัดกัน3คนแปลว่าคนที่4เนี่ยไม่ได้แน่นอน แล้วภาพก็ไปถ่ายคนที่รับที่4เนี่ยก่อนที่จะขึ้นโพเดียมเธอทำนิ้วโป้งลงแสดงการไม่เห็นด้วยว่าทำไมถึงเอาสตรีข้ามเพศมาแข่งกับผู้หญิง อันนี้กลายเป็นว่าจุดประเด็นทำให้มีการประท้วงนะฮะการที่เปิดโอกาสให้สตรีข้ามเพศมาแข่งกีฬากับผู้หญิง บอกว่าเป็นการลิดรอนสิทธิของนักกีฬาหญิงครับเรียกว่ามีการประท้วงของคนที่ต่อต้านเยอะมากเลยนะครับซึ่งหนึ่งในคนที่ไม่เห็นด้วยก็ยังรวมถึงคนนี้ครับเคทลินเจนเนอร์ครับ คนนี้เคยเป็นอดีตพ่อบ้านของตระกูลคาร์เดเชียนนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ย มาแปลงเพศคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นฮีโร่โอลิมปิกเลยนะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกปี 1976 นะจากกีฬาทศกีฬานะครับตอนที่เป็นผู้ชายตอนหลังเนี่ยพออายุ 60 ปีแล้วเธอก็แปลงเพศเป็นผู้หญิง เธอมองว่าการให้สตรีข้ามเพศมาแข่งกีฬากับผู้หญิงเนี่ยเป็นการทำลายความยุติธรรมในวงการกีฬาหญิงเลยนะครับเนี่ยแม้แต่เป็นคนสตรีข้ามเพศเองก็มองเรื่องนี้ว่าไม่เห็นด้วยนะครับเพราะสมัยเธอตอนเธอแข่งกีฬาเธอก็ยังเป็นผู้ชายนะ แต่ตอนนี้เธอมาแปลงเพศแล้วแต่ ตอนนั้นก็คือว่าแข่งในฐานะผู้ชายแต่เธอบอกว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยแปลงเพศมาจากผู้ชายเป็นผู้หญิงก็ไม่ควรแข่งกีฬากับผู้หญิงนะครับเพราะมีความได้เปรียบอยู่ คือต้องบอกเลยว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือกฎหมายที่ช่วยให้สตรีข้ามเพศสามารถแข่งกีฬาผู้หญิงในสหรัฐได้อย่างเสรีนะครับ มันเป็นผลจากการออกกฎหมายนะเพื่อเรียกร้องสิทธิในการแข่งกีฬาของเยาวชนหญิงที่สหรัฐประกาศใช้เมื่อ 51 ปีที่แล้วนั่นเอง กฎหมายชื่อว่า Title 9 นะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันออกมาเพื่อปกป้องสิทธิในการแข่งกีฬาของหญิงอย่างที่ภาพนี้เราเห็นเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยครับที่ผู้หญิงไปวิ่งในการแข่งขันกีฬามาราธอนและผู้ชายประท้วงนะฮะ เพราะมุมมองเมื่อประมาณ50กว่าปีที่แล้วมองว่าผู้หญิงไม่เหมาะกับการแข่งกีฬานะไม่ควรจะมาทำอะไรแบบนี้ ก็เลยไม่มีการจัดการแข่งขันที่มีผู้หญิงพอผู้หญิงอยากจะแข่งก็เลยต้องมาแข่งกีฬาที่มีแต่ผู้ชายก็มีปัญหากันก็นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการออกกฎหมายที่เรียกว่า Title 9ต้องบอกว่ากฎหมายตรงนี้ไม่ได้เน้นเรื่องกีฬานะครับจะเน้นเรื่องความเท่าเทียมในการเข้าถึงโอกาสในการศึกษานะคนนี้ครับชื่อว่าแพตตี้มิงครับเป็นสสของฮาร์วาร์ดคนนี้เป็นคนที่ผลักดันให้กฎหมายตัวนี้ออกมาเรียกว่าเป็น groundbreaking ของเรื่องสิทธิของสตรีในรั้วโรงเรียนเลยและมันก็ส่งผลต่อการเข้าถึงกีฬาด้วยนะครับต้องบอกว่าปี 1972 ก่อนที่กฎหมาย Title IX เนี่ยจะออกมานะ มหาวิทยาลัยนะในสหรัฐครับมีนักกีฬาหญิงอยู่แค่ 15% เท่านั้นเองสัดส่วนเทียบกับผู้ชาย ส่วนในระดับมัธยมเนี่ยน้อยเข้าไปอีกนะ 7% เท่านั้นเองนะคือเรียกว่าอยากจะเล่นก็ไม่มีโอกาสนะเรื่องการสนับสนุนก็ไม่มีนะแนวคิดอีกก็มองว่าผู้หญิงไม่ควรเล่นกีฬานะก็เลยพอมี Title 9 ออกมาเนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยครับทำให้เด็กเยาวชนผู้หญิงในสหรัฐเข้าถึงกีฬาได้มากขึ้นแล้วมันส่งผลมากครับการสำรวจเมื่อปี 2014 นะครับมีนักกีฬาหญิงเข้าร่วมการแข่งขันระดับมหาลัยในสหรัฐ 200,000 รายเลยนะฮะจากเดิมเนี่ยเพิ่มมาเยอะมากนะครับ ส่วนในระดับมัธยมเนี่ย 3.2 ล้านรายเลยนะฮะ คือเรียกว่าเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งกีฬาที่รับอานิสงส์ที่สุดนะครับไม่ใช่อะไรครับคือฟุตบอล ถ้าพูดถึงกีฬาฟุตบอลในสหรัฐเนี่ยก็คือเรียกว่าผู้ชายก็ไม่ค่อยเล่นนะยิ่งผู้หญิงเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้สนใจเลยแต่กฎหมายตัวนี้ผ่านมาทำให้การสนับสนุนการเข้าถึงกีฬาของเด็กนักเรียนหญิงเนี่ยมันมากขึ้นแล้วมองว่าฟุตบอลเนี่ยเหมาะสมแล้วนะที่ให้ผู้หญิงเล่นปัจจุบันเนี่ย การเล่นกีฬา soccer ของผู้หญิงอเมริกันเนี่ย จะไม่แตกต่างกับกีฬาอื่นเลยนะอยู่ประมาณ 20% เทียบกับกีฬาอื่นเรียกว่าสูสีกันมากเลยครับและนี่มันส่งผลต่อทีมชาติของเขาด้วยนะผู้ชายเนี่ยอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่แต่ผู้หญิงเนี่ยคือเรียกว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยคือครองโลกจริงๆนะครับเขาคว้าแชมป์โอลิมปิกได้4สมัยคว้าแชมป์โลกได้4สมัยเหมือนกันจริงๆทีมชาติอเมริกาเนี่ยเริ่มเตะครั้งแรกเนี่ยยุค 80 นี่เองนะครับ คือผู้ชายเนี่ยเตะกันมาเป็น100 ปีนี่เพิ่งเริ่มเตะครั้งแรกเนี่ยปี 80 ครับตอนนี้เรียกว่าพัฒนาเยอะมากนี่เป็นผลจากกฎหมายที่ทำให้เกิดความเท่าเทียมในการเข้าถึงกีฬาตั้งแต่ระดับเยาวชนคือถ้าผู้ชายได้เล่นสนามแบบไหนผู้หญิงก็ต้องได้เล่นสนามแบบเดียวกันนะ scoreboard ไฟ ต้องเท่ากันอันนี้ใช้บังคับโรงเรียนที่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลถ้ามีการฟ้องร้องโรงเรียนนั้นก็ถูกตัดเงินสนับสนุนนั่นเองนี่ออกมาเป็นกฎหมายพอมันมีใช้อย่างชัดเจนแล้วเนี่ยมันเห็นผลในระดับสังคมอย่างแท้จริงซึ่งต้องบอกด้วยขอบเขตของกฎหมาย Title IX เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงในสมัยรัฐบาลบารักโอบามาครับ คือเขาไม่ได้มองว่าความเท่าเทียมมันแค่ชายกับหญิงเท่านั้นมันมีเพศที่หลากหลายมากขึ้นเขาเลยขยายไปเลยนะให้คุ้มครองถึงเยาวชนที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะครับโดยให้สถานศึกษาปฏิบัติต่อนักเรียนตามเพศสภาพหรือ gender identity ของนักเรียนคนนั้นๆนักเรียนหญิงคนนี้บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นบุรุษข้ามเพศก็สามารถไปเรียนกับเด็กผู้ชายได้หรือนักเรียนชายที่บอกว่าตัวเองเป็นสตรีข้ามเพศก็สามารถเข้าเรียนในชั้นที่มีแต่นักเรียนหญิงได้ อันนี้ก็คือเรียกว่าพอสมัยรัฐบาลโอบามาซึ่งเป็นเดโมแครตเนี่ยให้ความสำคัญกับความหลากหลายทางเพศของเด็กมากขึ้นครับแต่พอมาถึงสมัยโดนัลด์ทรัมป์อันนี้ก็เปลี่ยนไปอีกนะได้ยกเลิกข้อกำหนดของ Title IX เรื่องการปฏิบัติต่อนักเรียนตามเพศสภาพยกเลิกไปเลยนะครับ นะเพราะว่าเขามองว่าควรจะยึดตาม sexuality มากกว่าคือเกิดมาเป็นเพศไหนควรจะยึดตามนั้นเช่นไม่อนุญาตให้นักเรียนใช้ห้องน้ำโรงเรียนตามเพศสภาพได้นะครับอันนี้เคยตอนสมัยโอบามาให้อยู่แต่ถ้าเกิดคุณ นะเป็นสตรีข้ามเพศนะคุณไม่สามารถใช้ห้องน้ำหญิงได้นะต้องไปใช้กับผู้ชายอันนี้คือเป็นนโยบายของริพับลิกันนะครับ ซึ่งกระแสต่อต้านนักกีฬาสตรีข้ามเพศเนี่ยภายใต้การกดดันของนักการเมืองอนุรักษ์นิยมตั้งแต่ตอนนั้นถึงปัจจุบันครับทำให้ปัจจุบันครับมีนักกีฬาสตรีข้ามเพศนะครับถูกห้ามแข่งขันกีฬาในทั้งหมด 20 รัฐนะ ก็เกือบครึ่งนะในสหรัฐอเมริกามี 50 รัฐก็มีอยู่ 20 รัฐเนี่ยออกกฎหมายห้ามให้สตรีข้ามเพศแข่งกีฬากับผู้หญิง แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ยังมีอีก 30 รัฐนะครับที่นักกีฬาสตรีข้ามเพศแข่งกับผู้หญิงได้ซึ่งอันนี้เป็นมุมมองที่มันขัดแย้งกันนะฝ่ายที่สนับสนุนความหลากหลายเนี่ย ก็มองว่าโอ้โห 20 รัฐเนี่ยไม่ให้สตรีข้ามเพศแข่งกับผู้หญิงแต่ฝ่ายที่ปกป้องสิทธิสตรีก็บอกยังมีอีก 30 รัฐเลยนะ ที่ให้สตรีข้ามเพศแข่งกับผู้หญิงได้อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ขัดแย้งกันอยู่ครับอันนี้มาดูเรื่องประเด็นทางการเมืองกันบ้างครับซึ่ง มันเป็นการโหวตกฎหมายเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองครับสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนั้นผ่านกฎหมายห้ามนักกีฬาข้ามเพศที่รับการระบุเพศตอนเกิดว่าเป็นผู้ชายนะครับแข่งกับผู้หญิงนี่คือห้ามเลยนะครับดูจากผลโหวตครับ ผ่านการเห็นชอบด้วยคะแนน219ต่อ203ทั้ง219คะแนนโหวตมาจากนักการเมืองรีพับลิกันทั้งหมด ส่วนผลโหวตที่ไม่เห็นด้วย203เสียงมาจากเดโมแครตทั้งหมดเลยอันนี้คือเป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆเลยนะรีพับลิกันกับเดโมแครตมองประเด็นนี้ต่างกันอย่างชัดเจน และการที่สภาล่างเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรเป็นของรีพับลิกันกฎหมายนี้ก็เลยผ่านนะครับ ตามความเห็นของนักการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมนั่นเองซึ่งทางสสฝั่งรีพับลิกันก็มองว่ากฎหมายดังกล่าวเนี่ยคือความสำเร็จของการดำรงความยุติธรรมในวงการกีฬาผู้หญิงนั่นเองแต่ฝั่งเดโมแครตเนี่ยมองต่างเลยนะครับบอกว่ากฎหมายดังกล่าวเป็นการขัดขวางเยาวชนที่เป็นเพศทางเลือกจากการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียนการแข่งขันกีฬาในโรงเรียนเขามองว่าไอ้นี่มันเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษานะครับ ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มทักษะด้านการเข้าสังคมและการทำงานเป็นทีมของเด็กๆนะฮะคุณไปตัดสิทธิ์นี้เนี่ยมันขัดขวางการศึกษาของเด็กหรือเปล่านะแต่ว่าจำนวนนักกีฬาระดับเยาวชนที่เป็นคนข้ามเพศเนี่ย มีน้อยมากครับอย่างเช่นในรัฐยูทาห์ครับมีนักกีฬาใน high school เนี่ย 85,000 คนครับมีเพียง4คนเท่านั้นที่เป็นคนข้ามเพศนะ และมีเพียงรายเดียวเท่านั้นที่ลงแข่งในกีฬาของเด็กผู้หญิงสสของเดโมแครตมองว่าไม่ต่างจากการเอากฎหมายมารังกาเด็กข้ามเพศเลยนะครับ นี่ก็คือมุมมองที่แตกต่างกันเลยนะ แม้ว่ากฎหมายตรงนี้จะผ่านการโหวตในสภาผู้แทนราษฎรแต่อย่าลืมว่าสภาสูงเนี่ยเป็นของเดโมแครต เขามองว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่กฎหมายนี้จะออกมีผลบังคับใช้ เพราะว่าที่สภาที่เดโมแครตคุมอยู่เนี่ยไม่มีทางเห็นชอบแน่นอนนะและทางทำเนียบขาวก็ยืนยันแล้วด้วยว่าทางโจไบเดนนะครับประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย พร้อมจะวีโต้กฎหมายนี้แน่นอนถ้าผ่านมาได้ครับซึ่งตอนปี 2021 นะเขาก็ใช้ Executive Order นะครับเป็นคำสั่งที่ไม่ต้องผ่านการเห็นชอบของวุฒิสภานะในการเพิ่มการคุ้มครองของกฎหมาย Title IX มาแล้วด้วยนะคือ โจไบเดนเนี่ยกับเดโมแครตชัดเจนมากว่าให้การสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาของคนข้ามเพศแต่ว่ารีพับลิกันเนี่ยมองอีกมุมหนึ่งมองเรื่องความยุติธรรม ปกป้องความยุติธรรมของนักกีฬาหญิงมากกว่าเป็นมุมมองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ